สวัสดีครับ
สวัสดีชาวโตเกียวครับ
สวัสดีโรงเรียนโตเกียววิทยา มีแต่เด็กน้อยไอ้ต้อย มีปะเถาอยู่ผู้หนึ่ง
ฮะ ก็เถา
โกเถา
อันนี้ครับแม่
โกเถาพยาบาลละ
โกบเถา ป้าผมเตะ
เอาอยู่กันที่เย็นเด็ก
โอ้ โกแก่
โกแก
โกแก่เธอมาคือโกแก่แถวที่ว่าเฮ้าไหม ชัดชัดบ่ครับ
ชัด
อยู่ในไหลชัดบ่
ยังไม่ได้เบิ่งเลยยังไม่ได้เบิ่งเลยเขาไปเช็ค
เปิดแอร์ป่ะครับครูเป็นเอา
เอายังครับ
ไปนอน
เดี๋ยวเบิ่งชัดบ่ครับ
ชัดอยู่
อยู่ในช่องโตเกียวอยู่ในนี่คือเป็นช่องมั่วๆสดอก สวัสดีนะครับสวัสดีครับเอาแกมเกี่ยวโทรศัพท์วะลูก
อันนี้ให้คุณถาม
อ่านน้ำกันสิ
เปิดแอร์เนี่ย
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนวันนี้เข้ามาพบกับ โรงเรียนโตเกียว โรงเรียนโตเกียวอะคาเดมี่ โรงเรียนสอนร้องเพลงกินนอนประจำมีแต่เด็กหน่อย อีกหน่อยก็จะมีเรียนพิเศษใช่ไหมซีแกม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เรียนวิชาอะไรครับตารางเรียน
ใช่ บุคลิกภาพนะ
พรุ่งนี้เรียนพรุ่งนี้จะมีการสอนบุคลิกภาพสำหรับนักร้องศิลปินโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่ไม่อีกแล้ว พรุ่งนี้จะมีการสอนบุคลิกภาพนะครับสำหรับนักร้องศิลปินโตเกียวมิวสิก แล้วก็จะมีเรียนพิเศษคณิต อังกฤษภาษาไทย
บอเด้อ
นั่นแหละสิแกม ต้องเรียนเพิ่มดิ
รู้ คิดอันนี้คิดภาพตอนตื่นไปเรียนสาว
ช่วงปิดเทอมไหมลูก ช่วงปิดเทอมกับสอนพิเศษพร้อมพอดีตัว ครูก็มีแล้วนักเรียนก็มีแล้วบัดนี้ช่วงว่างก็สอนพิเศษ
เลย
เลิศมาก
แต่ไม่ตื่น
ก็ไม่ตื่นใช่ไหม วันนี้เราจะมาทำอะไรครับเด็กๆ
วันนี้จะมาไลฟ์ขายบัตร แม่แล้ว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย ไลฟ์ EP ที่
4ครับ
EP ที่4แล้วก็ EP ที่5แต่บอกก่อนว่า EP ที่4นี้คือ EP ที่4คือ ไลฟ์รอบพิเศษรอบพิเศษก็คือสิเป็นไลฟ์เปิดตัวศิลปินใหม่นะครับศิลปินใหม่เข้าไปเบิ่งว่าศิลปินใหม่ที่เพิ่งผ่านการออดิชั่นมาเนี่ย ว่าไปขึ้นเวทีจริงสิเป็นแบบไหนไปขึ้นทำการแสดงจริงสิเป็นยังไงสิขึ้นจังตอนลองประกวดว่าพี่น้องต้องซื้อบัตรเข้าดูส่วนวันที่ EP ที่5 EP ที่5นี่ก็คือจะเป็นไลฟ์อลังการโชว์เหมือนเดิม ก็คือจะไลฟ์อยู่ที่สตูดิโอ
มีละครไหมจ๊ะ
มีละครเหมือนเดิมแต่บอกได้เลยว่า EP 5ที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นไลฟ์ ย้อนยุคจังน้อยเอาใจสายยุค90เอาใจแม่นกนะฮะ <laughs> วันที่ EP ที่5นี้นะครับ EP ที่5นี้ก็คือจะเป็นสิเป็นไลฟ์รอบพิเศษ ก็เป็นไลฟ์แบบเอาใจ FC ยุค90นะครับ EP เนี่ย
ครูครับมีคนบอกว่าขาดขาดหายหายค่ะครู
คือขาดขาดได้หาย
น้องอยู่มอะไรบ้างคะ
มันขาดขาดหาย
ใส่ไวไฟป่ะ
แม่นครับใส่ไฟ
อุ้ยเอาเหรอ
แม่อันนี้ไฟได้แม่ในไลฟ์
ครูได้ใส่ตัวหาจีบ่หาจีลงทาน
เอา
แม่นบ่
ตัวไวไฟ
เดี๋ยว
มีคนไปถอนแน่เลย
ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเน็ตส่วนตัวก็ได้ครับ โอเคครับ เปลี่ยนเป็นเน็ตส่วนตัวแล้วโอเคไว้ก็เก่า
ไหวไปครับครูโอ้ไหวไปครับแม่
ไว้แล้ว
โอเคค่ะ
ไปตัดผมมาใหม่โอ้ย คุณไปตัดผมมาใหม่ก็คือเด็กหน่อยแหละพี่น้อง ผมไปตัดผมมาใหม่นะครับนี่ไปตัดผมมาใหม่ก็คือจังเด็กหน่อยขึ้นมาเพราะว่าเราอยู่กับเด็กเราต้องทำตัวให้เหมือนเด็กนะครับขันเอาไปเห็นโตคือเด็กหน่อยนี่มันสิโดดเด็กหน่อยแล้วมันสิคือผู้เฒ่า มันจะคือโกแก
โอเคผมยาว
มันจะคือโกแก สวัสดีคุณโกแก
สวัสดีคุณครูโกแก่และเด็กๆครับ
จะได้ยินว่ากุ๊กเถา
ล่าสุด FC สวัสดีคุณครูโกแก่แล้วเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ครูชินจังแล้วคุณครูโกแก่กันแม่
เสียงใครเสียง
วันนี้มาแบบสดๆเพราะว่าซีเกมบอกว่าไม่ครูใส่ฟิลเตอร์ทันว่า
เล่กว่าเก่า
สดเกินมันบอกอยู่นี่ หลอดสุกคน ยกเว้นคอปเตอร์
เห็นแต่เสือครับผู้นี้
มูวี่เหรอ
ไฟบังบอกคอปเตอร์โอ้ยไฟบังอีหลี คอปเตอร์พอถือไฟน้ำมู <laughs> ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วสามารถ กดหมองลิงก์ให้พี่น้องนี่จิ้มเอาซีเกมอธิบายหน่อย
ก็กดตรงลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ
ซีเกมอธิบายหน่อยครับ
ซื้อตั๋วโตเกียวมิวสิกไลฟ์ นะครับก็กดเข้าไปแล้วก็บอกว่าซื้อตั๋วแล้วก็จะมีบัญชีแล้วก็โอนเงินนะครับเป็นบัญชีน่าจะเป็นกสิกรเป็นปะครู
เห็นป่ะครับ
บัญชีต้องบจกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่
ระวังบัญชีปลอมด้วยเนาะ
ใช่ครับน่าจะเป็นกสิกรไทยนะคะ
เอาพี่ลีโอ
ครับผม
วิธีการซื้อยังไงครับบอกแม่ๆหน่อยลีโอ
จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยครับที่อยู่ไลฟ์สดในนี้นะคะเป็นเพจที่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับก็จิ้มลิงก์เข้าไปเลย
จิ้มพลังจิ้ม
ไง
แล้วก็บอกว่ามาซื้อบัตรก็มีบัญชี
อย่าไปหลงกระจิ๋มอุ้ยปิดไฟสีขาวบลอดบลอดไฟสีขาวบลอด นาแลเลยไฟสีขาวนะปิดเลย
วิขาวแห้ง
บ่หนาลาแลเลยไฟสีขาว
เห็นบ่ บักม่วงเขาอยู่ใส่คอปเตอร์บักม่วงมากินอ่างเอฟซีด้วย เอาเดี๋ยวให้แม่แล้วใหม่กันเลยเอานางลูกมาสิเขาออกเนี่ย โอเค นะครับสำหรับที่ใครยังไม่ซื้อผู้ใดบ่ท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วบอกได้เลยว่าแต่ว่า EP ที่4เนี่ยพี่น้องจะเป็น EP ไลฟ์รอบพิเศษสำหรับคนที่
ครับผม
อยากเบิ่งคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องใหม่ที่ออดิชั่นเข้ามา
แมน แมนครับผม
ศิลปินนักร้องใหม่ที่ออดิชั่นเข้ามาสิไปขึ้นเวทีน้ำโตเกียวมิวสิคครั้งแรก
แมน แมนครับ
อ่ะน้องแกมลิโอกินลูก ย้ำกับมี่ สำหรับ
ย่ำตะบกห่วงฝีมือของคุณแม่บ้านสุดสวย
เออเลิศ
คนที่ จะซื้อบัตรซื้อตั๋วอย่าลืมคลิกเข้าไปยูลิงก์พี่น้อง EP ที่4นะครับ EP ที่4จะเป็น live streaming สิเป็นไลฟ์คอนเสิร์ตสิบ่มีโชว์บ่มีอย่างพี่น้องแต่ว่า จะได้ดูบรรยากาศงานคอนเสิร์ตของเรา
พี่เฟิร์น
แม่นครับบรรยากาศงานคอนเสิร์ตของเราหลายๆอย่าง
สองอัน
เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแล้วก็สิมีนักร้องใหม่ที่ผ่านการออดิชั่นก็คือพี่อะไรนะซีแกม
พี่เจนนี่แล้วก็คุณพี่สแตมนะ
ครับพี่เจนนี่แล้วก็พี่สแตมจะไปขึ้นคอนเสิร์ตน้ำพี่น้อง EP ที่4ส่วน EP ที่5 EP ที่5คือจัดเต็ม ไลฟ์อยู่ที่สตูดิโอเหมือนเดิม ไลฟ์อยู่ที่สตูดิโอเหมือนเดิมพี่น้อง EP ที่5นะครับวันที่เท่าไหร่นะซีแกม
วันที่ 23อันนี้ถ้าเป็นไลฟ์เปิดนักร้องใหม่วันที่23
ไม่ EP ที่5 EP ที่5ครับ23
อ่านบอก
นักร้องลืมมือแล้วนักร้องลืมมือแล้ว อันนี้ยังเนี่ยมันนั่งไลฟ์สดหรือมากินมะม่วงเนี่ย
ว้าวเอาบอกว่ามากินโซ่ด้วย
อืม
เออได้
กินครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ขอจานสี่ใบครับ
เลิศกินไหมคะ
อ้าวเพื่อใส่ดอกจานใส่ยังจังสีแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่
ไม่ครับ
ม่วงนี่พี่น้อง
บอกม่วงนะ
คือหัวอ่าพี่น้องครับมาที่แกที่หัวไปกินนะ
เพราะเขากินแบบนี้เพราะเขามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยแขกรับเชิญพิเศษ
เออเหรอ
ใช่ครับ
EP เท่าไหร่ลูก
EP ที่5
EP ที่5
EP ที่5
กินแบบเราเลย
มี แขกรับเชิญสุดพิเศษ
แขกรับเชิญ
EP ที่หามีแขกรับเชิญสุดพิเศษผู้ใดพี่น้องผู้ใดเนาะรู้ไหมพอจะรู้ไหมว่าเป็นใคร
รู้ครับ
ต้องซื้อบัตรดูเท่านั้นถึงจะรู้
แต่พ่อคุณบอกแล้ว
มันบอ
มันบอก
แกมเป็น FC เขา
มันบอ
แมน
ผู้ใดเนาะบัดนี้แกเป็น FC เขาผู้ใดเนาะบัดนี้
บอกเลยไหม
อย่าเพิ่งบอกบอกไม่ได้ เราต้องเซอร์ไพรส์สิ เราต้องมีอะไรที่แบบว่า FC ตื่นตาตื่นใจน้ำตลอดเวลาเขาถึงมาบอกคนบ่ได้เด้
ต้องซื้อบัตรน้ำเลยครับ
แมนผู้ใดที่อยากหัว EP ที่5เนี่ย ใครคือศิลปินรับเชิญของเรา
ยังไง EP ที่5พ่อพูดแล้วนะคะ
เพื่อนเขาพี่พูดใช่ไหม
พูดแล้ว
เดี๋ยว
ไม่สั่นบอกเขาด้วย
FC
พอมีคนแล้ว
แกเป็น FC
เอาเตี๋ยโอ้ขยันถ้าเอาเดี๋ยวบอกมองมากินแล้วเนาะ มันจะเนี่ยโอ้พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องทุกคน
แขกรับเชิญพิเศษนะคะ EP 5พี่อีสานพาสวบครับ
อ๋อ
เป็นไทย
ข่อย FC เราจะโดนเอาเลยพี่น้อง
ครับผม
ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินผักเลย ผมเป็นคนไม่ค่อยกินผัก แต่ผมมากินหย่อนยังมาเตียคุณมากินหย่อนยังหูบ่
ยอดอีสานภาษา
หย่อนอีสานผ้าสวมแล้วกินเขาไปนะแซ่บแล้วก็กินผักลงไปน้ำผมก็ได้อยาก อีพี่ที่หาสิการแสดงแบบใดแบบนี้เราคือไปเห็นเราลองเพลงเราติดเทีย
เฮ็ดส้มตำลีลาบอกว่า
บ่แล้วสิบ่มาไล่สดกินสมตำน้ำมูบ่เขาเตยยังไม่อีกหรือมันบังทีเดียว ไหนไม่จะถอยหลัง
กินไหม
เออ
กินไหม
แก้วยังไม่มีตันรสดีแท้
แล้วครูบอกว่าครูมักเนาะ เราใส่มาให้
ขอบเตยแก้วพี่น้อง ใช่ครับอีสานพาสวบ EP ที่5นี่อีสานพาสวบเราสิมาในรูปแบบใดเราไม่เห็นอย่าง